สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตุ้มจะพามาชมรถ เจ็ดที่นั่งกันนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นเจ้า Honda Mobilio นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัว อาร์ เอส ปี สองพันสิบห้า จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ มาในส่วนของด้านหน้านะคะจะเป็น สีดำเดิมโรงงานนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าสีดำตัดโลโก้โครเมียม Honda นะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้จะมาพร้อมชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เลยนะคะ สวยๆนะคะคันนี้อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านข้างของตัวรถกันนะคะอ่ามาด้านข้างของตัวรถนะคะ ขนาดล้อของเขานะคะจะเป็นล้อเดิมขอบ สิบห้า นะคะ แม็กเดิมโรงงานนะคะ สวยกริบเลยนะคะคันนี้และมาพร้อมชุดไฟเลี้ยวที่หูกระจกทั้งสองข้างนะคะ ส่วนท้ายรถจะสวยแค่ไหนไปชมกันต่อเลยค่ะ ในส่วนด้านท้ายรถนะคะจะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ โลโก้ Honda Mobilio ครบเลยนะคะ และมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราจะพามาชมด้านหลังของคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนท้ายรถของเรานะคะ เบาะหลังจะสามารถพับได้นะคะ เก็บของได้นะคะ เก็บของได้เยอะนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ส่วนภายในจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยค่ะ ในส่วนภายในของรถคันนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า และเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันในตัวนะคะ สามารถเชื่อมต่อ AUX ยู เอส บี ได้เลยนะคะ และจอของเขาจะเป็น Android Touch Screen ให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกของเขาจะเป็นกระจกไฟฟ้า กระจกปรับข้างไฟฟ้านะคะ ระบบแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ พวกเครื่องเสียงนะคะ จะสามารถ ต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ ต่อ AUX นะคะ จอของเขาจะเป็นระบบ Android นะคะ สำหรับเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้า เบาะของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งเจ็ดที่นั่งเลยนะคะ สามารถรักษาความสะอาดได้ง่ายค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องจะสวยแค่ไหนไปชมกันต่อเลยค่ะ ในส่วนเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ Honda นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ คานหน้าเดิมโรงงานสวยๆเลยนะคะน็อตเดิมทุกจุดนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ แผ่นเพจมอกอยู่ครบนะคะ ใครที่กำลังมองหาเจ็ดที่นั่งอยู่ไม่ควรพลาดค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะจะเป็นรถ Honda Mobilio นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว อาร์ เอส นะคะ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบห้า นะคะ เปิดตัวราคาที่ สามแส สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือผ่อนเพียง หกพันสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีและบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเข้ามาถึงเต็นท์นะคะ มีบริการไปทำสัญญาให้ลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า สวัสดีค่ะ